เรื่อง หนูน้อยไม้ขีดไฟ มีวันหนึ่งในวันคริสต์มาส ในเวลาที่ทุกครอบครัวกำลังเฉลิมฉลอง แต่กลับมีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้ฉลองวันคริสต์มาส แต่กลับกัน เด็กสาวต้องออกมาขายไม้ขีดไฟท่ามกลางหิมะที่อากาศหนาว แม้เธอจะไม่อยากออกมาก็ตาม แต่เพราะพ่อกับแม่ของเธอที่ขี้เมานั้น ได้บังคับเธอให้ออกมาขายไม้ขีดไฟท่ามกลางที่อากาศหนาวคนเดียว เวลาผ่านไปจนจะมืดแล้ว แต่เธอก็ยังขายไม้ขีดไฟ เพราะถ้าเธอขายไม่หมด เธออาจจะไม่ได้กลับบ้าน เธอก็กลัวว่าจะโดนพ่อกับแม่ของเธอว่าเอา ว่าทำไมขายไม้ขีดไฟไม่หมด ในขณะที่เธอไม่มีทางเลือก เธอก็ได้ใช้ไม้ขีดไฟที่ตนเองมีได้จุดขึ้นมา และเธอก็ได้คิดถึงคุณยายที่ได้จากไปของเธอ จากนั้นเธอก็ได้สิ้นลมหายใจเพราะอากาศหนาวและความหิว